ไข่มุกฮอร์โมนเอ้ยเลิศ นี่ยังไม่เลิกเรียนเยอะนี่อ้าวแอบดูไลฟ์อยู่ปะเนี่ยอยากเห็น
โอเคจะยืนแล้วนะคะ เข็มขัดกับไทยคนละโรงเรียนอะ
ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันเรียบร้อย แต่ถ้าเกิดว่าจะไม่ค่อยเรียบร้อยมันก็จะแบบว่าไทสั้นแล้วก็อันนี้ลงมาใช่ไหม แล้วก็ไม่ไม่ติดกระดุมคอ
แล้วก็ถักเปีย แต่นี้เรายังไม่ได้ถักเปีย แต่เดี๋ยวจะถักเปียให้ทุกคนดู
เข้าแลบอยู่ โอ้ my god
ไปทำอะไรคะ เรียนแลบเหรอคะ
หนูจะพยายามพูดช้าๆนะทุกคน เพราะหนูรู้สึกว่าหนูพูดเร็วมาก
ตุ้มหูอันใหม่หนูสวยไหม
นี่เหมือนสภานักเรียนปะ แต่ความจริงแล้วนี่แบบความจริงตอนม.ปลายเป็นเด็กอาร์ตนะคะ เด็กอาร์ตเวลาแบบว่าจะไปเป็น backstage เออคือโรงเรียนหนูมันจะมีแบบว่าพวก backstage ใช่ไหม แต่หนูจะไม่ได้เป็น backstage หนูจะเป็นนักเรียนศิลปะที่จะเรียกว่าอิงอาร์ต แล้วเด็กอิงอาร์ตใช่เขาจะเรียกว่าเด็กอิงอาร์ต เขาจะมีกระดานอันใหญ่หนึ่งอันที่พกคนละอันเลยติดตัว โอ้ขอบคุณสำหรับต้นมะพร้าวกับน้ำมะพร้าวดื่มสดชื่นชื่นใจฮะ <laughs> เข้าห้องปกครองบ่อยไหม หนูไม่เคยเข้าครับ นี่เป็นเด็กเรียบร้อย แต่ถ้าเป็นเด็กอิงอาร์ตจริงๆอะแบบว่าตอนที่จะไปช่วย backstage อะไรเงี้ย แบบไปเลอะเทอะอะเขาจะปลดกระดุมอันนี้ออก ก็จะปลดออก ก็จะปลดออก แล้วเขาก็จะถกแขนเสื้อมาอย่างนี้ ถอดเข็มขัด เอาเสื้อตัวนอกออก เปลี่ยนกระโปรงเป็นกางเกงพละแทน แล้วก็เอาไทออก แล้วก็ปลดกระดุม แล้วเขาเออแล้วนะ จะลองทำให้ดู แต่ว่าเขาจะเอาไทออกไปเลยนะ แกะไม่ออก
เขาจะทำอย่างนี้
เพราะว่าไอ้สิ่งเนี้ยทุกคนมันเรียกว่าเบิ้ล ซึ่งตอนสมมุติว่าเรานั่งวาดรูปใช่ปะ ทุกคนเห็นไอ้แง่งๆนี่ไหม มันแหลมมาก คือขาทุกคนอะโดนขูดไปหมดอะแบบเลือดด้วยไอ้เบิ้ลเนี่ย
เขาจะทำอย่างนี้นะคะ
เหนียงออกอย่างเนี่ยคือก้มขนาดนี้ ใช่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ สำหรับเด็กอิงอาร์ตนะคะ เขาก็จะทำประมาณนี้กัน ก็จะถอดไทออก แต่ว่ามันจะไม่มีไทนะ มันจะเป็น feel แบบว่า โอเคก็จะถอดไทออก ทุกคนจินตนาการว่าหนูเอาเสื้อออกมาแล้วก็ข้างในเป็นกางเกงพละแทน
ซึ่งกางเกงพละก็คือกางเกงอันนี้เลย
ก็หนูก็ยังใส่อยู่
กางเกงพละอันนี้
แล้วก็มันก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวข้างนอก แล้วเขาก็จะถกแขนเสื้อประมาณนี้ แต่ว่าไม่ใส่ไทไม่ใส่เข็มขัดเสื้อออก
ใช่ แต่ว่าตอนนี้เราจะใส่ชุดเป็นกระโปรงมา two shot นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะอาจจะไม่ได้ทำให้ดูว่าเด็กอิงอาร์ตจริงๆแบบตัวเป้งทำยังไง
เด็กอิงอาร์ตพอแต่งแบบว่า เป็นอิงอาร์ตอะเลยอะเราเดินอยู่ใน โรงเรียนมันก็จะเฟี้ยวๆหน่อย ก็จะแบบว่าแต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้าน <laughs> ใช้เป็นอาวุธได้ไหมคือหนูว่าได้นะอีเบิลเนี่ยมันคมมากอะ น้องโมสี่ หล่อพอตัวนะเราอะ แอบชอบอันนี้ไม่ต้องแอบชอบมันต้องมาแอบชมกัน ชอบกันจริงๆก็มาหาด้วย อย่างแบดเลยครับหนูขวัญใจเด็กโรงเรียนหญิงล้วน